กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นไฟ ฝันว่าจุดไฟ ถ้าหากว่าในความฝันของคุณนั้น คุณได้ฝันว่า ตัวของคุณได้จุดไฟขึ้นมา แล้วไฟที่ถูกจุดขึ้นมานั้น ลุกโพลงโชติช่วง คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่แต่งงานแล้ว คุณจะได้ลูกที่แข็งแรงอ้วนท้วนสมบูรณ์ ถ้าหากว่าในความฝัน ฝันว่าได้จุดไฟแล้วไฟดับ จุดไฟขึ้นมาใหม่ แล้วไฟก็ยังคงดับอีก คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า ลูกที่อยู่ในท้องนั้นจะคลอดยาก หรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะถึงขั้นแท้งลูกได้ครับ เลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากคุณฝันว่าจุดไฟได้แก่ 40 54 64 464 540